เล่าก่อนนอนเสนอนิทานเรื่อง กบผู้ชนะ นานมาแล้ว ริมหนองน้ำแห่งหนึ่ง มีฝูงกบจำนวนมากอาศัยอยู่ และในวันที่ฟ้าสวยแดดใส ได้มีการจัดแข่งขันปีนต้นไม้ใหญ่ริมหนองน้ำแห่งนั้นขึ้น ว่าถ้ากบตัวไหนปีนถึงยอดไม้ได้จะได้รางวัล โดยการได้พื้นที่อาศัยถาวรที่มีแมลงตัวเล็กๆจำนวนมากในบริเวณนั้น เรียกได้ว่ากบผู้ชนะตัวนั้นจะมีอาหารอุดมสมบูรณ์กินไปจนตาย มีชาวกบทั้งหนุ่มสาวแก่เฒ่าจำนวนมาก สมัครเข้าร่วมแข่งขันท่ามกลางเสียงเชียร์ของเหล่าชาวกบจริงๆแล้ว เจ้าหัวหน้ากบที่เป็นคนคิดการแข่งขันนี้ขึ้นมา รวมถึงสมัครพรรคพวกของมัน คิดอยู่เสมอว่าในการแข่งขันครั้งนี้ไม่มีผู้ชนะแน่นอน และพวกมันจะได้เสวยสุขนอนกินแมลงกันไปตลอดชาติ และเพื่ออ้างความชอบธรรมบังหน้าในสังคมกบ ข้าเชื่อว่าไม่มีกบหน้าไหนจะตัวเล็กตัวใหญ่ปีนขึ้นไปได้หรอกเพราะมันสูงออกอย่างนั้น เจ้าหัวหน้ากบกล่าวกับลูกน้องพร้อมเปล่งเสียงร้องหนึ่งครั้งเพื่ออวดภูมิ จริงๆของลูกพี่ไม่มีกบตัวไหนทำได้สำเร็จได้แน่นอน มันยากออกขนาดนั้น ใครปีนขึ้นไปได้เดี๋ยวก็ตกลงมาตาย เจ้ากบสพรีบออกแสดงความคิดเห็นบ้างและหัวเราะอย่างสุขใจ ในที่สุดการแข่งขันก็เริ่มขึ้น กบมากมายที่เข้ามาแข่งขันก็เริ่มต้นปีนป่ายขึ้นไปบนต้นไม้กันอย่างชุลมุน เพียงเวลาไม่นาน กบตัวแล้วตัวเล่าก็ตกลงมาจากต้นไม้เป็นระยะ จนสุดท้ายเหลือเพียงเจ้ากบหนุ่มตัวหนึ่งที่ปีนป่ายขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างไม่ยอมแพ้ และค่อยๆกระดึบขึ้นไปทีละน้อย ท่ามกลางเสียงเชียร์ที่เงียบไปก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เวลาเกือบเย็นค่ำแล้วเจ้ากบผู้ไม่ยอมแพ้อุปสรรคก็ถึงยอดไม้จนได้ เสียงโห่ร้องของฝูงกบที่เชียร์อยู่ข้างล่างก็ดังปานแผ่นดินจะถล่ม เมื่อเจ้ากบผู้ชนะลงมาถึงข้างล่าง ท่ามกลางการดีใจของชาวกบ และยังไม่ทันจะหายเหนื่อย ก็มีกบหลายตัวรีบเข้าไปถามถึงเคล็ดลับว่าทำไมถึงปีนขึ้นไปถึงยอดไม้ได้สำเร็จ เจ้ากบผู้ชนะส่ายหน้าด้วยรอยยิ้มและส่งเสียงแบะแบะเป็นคำตอบ ใช่แล้วเจ้ากบตัวนี้มันเป็นใบ้และหูหนวก มันไม่ได้ยินคำพูดอะไรทั้งสิ้น ตอนที่มันปีนป่ายสู่ความสำเร็จได้นั้น เจ้ากบหูหนวกตัวนี้สะกิดใจและสอนให้เราคิดได้ว่า ในบางครั้งการที่จะมุ่งมั่นที่จะไปถึงจุดหมายของความสำเร็จของคนเรานั้น ควรที่ทำตัวเป็นใบ้หูหนวก ต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์รอบข้างที่ส่งไปถึงในทางลบ และการทำที่มาตัดทอนกำลังใจ ทำไมเราต้องเอาความสำเร็จที่รอเราอยู่ข้างหน้า ละลายหายไปกับเสียงลบๆเหล่านั้น ทำไมเราต้องฟังเสียงเหล่าผู้พ่ายแพ้ แม้แต่จะคิด แพ้ตั้งแต่ยังไม่ลงมือทำ คนที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา อุปสรรคนั้น คิดแต่หาทางบวกเท่านั้น เราต้องทำได้ ทำได้เท่านั้น แม้ว่าจะพบอุปสรรคขวางหน้าเพียงใด เจ้ากบตัวนี้มันเชื่อตัวเอง ฟังเสียงของหัวใจตัวเองเท่านั้น และแก้ทุกปัญหาด้วยความกล้าหาญ มันจึงพบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้า อย่างผู้ชนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงเชื่อมั่นตนเอง แนวทางของตนเอง ความพยายามของตนเอง และความฝันของตนเองค่ะ กดติดตามกด Subscribe ได้นะคะ ถ้ายังไม่มีอะไรสมบูรณ์หรือว่ายังติดๆขัดๆ ก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะคะ